คัญที่สุดสำหรับการทำงานนะคะ คือเวลานะคะ แล้วก็คนประเภทไหนบ้างที่เราก็ควรจะให้เวลากับเขา แล้วคนประเภทไหนที่เราไม่ควรให้เวลา เพราะว่าให้ไปจะเสียเวลา และยังดึงพลังงานดีๆของเราไปด้วยนะคะ ก็นะคะ คนที่มีความคิดล้าหลังจะถ่วงพลังชีวิตของเรานะคะ คนที่มีความคิดลบนะ จะดึงพลังในตัวเราออกไปด้วยนะคะ คนที่มีไม่มีเป้าหมายนะคะ จะดึงใจพลังใจของเราให้เหนื่อยอ่อนนะคะ เพราะฉะนั้นคนสามประเภทนี้ก็ไม่ควรคบนะคะ ยังมีคนอีกนะคะ ประเภทประเภทที่ว่าคนที่คิดลบนะคะ แล้วก็คนที่นะคะ ไม่เคยคิดจะพัฒนาตัวเอง บอกให้พัฒนาก็ไม่พัฒนานะคะ คนที่มีเรื่องดราม่ามาเล่าให้ฟังนะคะนะคะ บ่อยๆนะคะ เล่าให้ฟังแต่ไม่เคยรับฟังเรื่องของเราก็ไม่น่าจะให้เวลากับเขานะคะ คนที่เอาเปรียบคนนะคะ ก็ไม่ควรให้เวลาให้ไปก็เสียเวลานะคะ มันจะทำให้เราเสียอะไรบ้างเสียโอกาสดีๆในชีวิตนะคะทำให้เราเสียโอกาสนะคะ ได้การทำงานกับคนดีๆนะคะ แล้วก็เสียพลังใจเสียพลังชีวิต แล้วยังเสียสมองนะคะทำให้เราไปคิดลบคิดเรื่องไม่ดี คิดเรื่องล้าหลังนะคะทำให้ความคิดของเราไปวนเวียนอยู่จุดนั้นนะคะ เสียพลังงานดีๆของเราไปค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การที่เรานะคะมีพลังงานนะคะ มีเวลานะคะ เราจะต้องเลือกนะคะ เหมือนเราจะต้องให้เพชรให้สิ่งดีๆกับคนที่นะคะ เห็นความสำคัญสำหรับเวลาของเราในการทำงาน